ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ วันนี้มะนาวออกมาทำธุระกับคุณสามี แล้วก็มาเจอเนี่ยทุกคน มันคือฟาร์มกาโนล่านะคะ แล้วภาษาเอสโตเนียก็คือ Raps เนาะเขาแบบว่าแบบสวยมาก แล้วเป็นฟาร์มที่แบบใหญ่มาก กว้างขวางมาก เป็นอะไรที่แบบโหใหญ่โตมาก มะนาวรู้สึกแบบโหยอะไรเนี่ย แล้วมันก็สวย กลิ่นของมันก็หอมมากๆเลยนะคะ ก็เลยให้คุณสามีจอด จอดเสร็จปุ๊บเราก็เลยแบบเออลงมาเก็บบรรยากาศเนาะให้ทุกคนดู ตอนนี้ก็คือแบบ มันเป็นช่วงที่แบบสวยมากๆ แล้วแบบเป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วรู้สึกสดชื่น เขามีกลิ่นหอมด้วยนะทุกคน ตัวเนี้ยค่ะ คุณสามีมะนาวบอกว่า เอ่อ เขาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเอาไปแบบเหมือนทำในส่วนของน้ำมันอะเนาะ น้ำมันกาโนล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ คือแบบมะนาวเห็นแบบหลายพื้นที่มาก แต่แบบอันเนี้ยเพิ่งจะเห็นแบบจริงจังอะ ซึ่งแบบเฮ้ยมันสวย สวยจริงๆอะ ยังไงก็แบบ รู้สึกแบบประทับใจอะ มันสวยมาก